เชิญ ท่าน ปฏิกรครับเชิญครับ
ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา และท่านสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพครับ กับผมนายวสันต์ ภัยหลีกลี้กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติขอนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในรายงานฉบับนี้นะครับกสม.ได้นำเสนอผลการดำเนินงานด้านต่างๆตามหน้าที่และอำนาจที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง รวมถึงปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะในการดำเนินงาน โดยมีสาระสำคัญสรุปได้ดังนี้นะครับ ด้านการตรวจสอบและรายงานข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชน เป็นการดำเนินงานเกี่ยวกับการรับเรื่องร้องเรียนที่กสม.ได้รับไว้พิจารณาทั้งสิ้น เก้าร้อยสี่สิบ เรื่อง รับไว้ตรวจสอบประสานการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนให้ความช่วยเหลือแล้วก็ส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หกร้อยสิบ เรื่อง ส่วนที่เหลืออีก สามร้อยสามสิบ เรื่องเป็นเรื่องที่กสม.ไม่ได้รับไว้พิจารณาเนื่องจากมีลักษณะต้องห้ามตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สามสิบเก้า โดยประเด็นสิทธิมนุษยชนที่มีการร้องเรียนมากที่สุด สาม อันดับแรก ได้แก่สิทธิในกระบวนการยุติธรรม สิทธิและความเสมอภาคทางเพศ และสิทธิและสถานะบุคคล ด้านการเสนอแนะมาตรการหรือแนวทางในการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนนะครับ กสม.ได้ทำงานเชิงรุกโดยได้หยิบยกประเด็นสิทธิมนุษยชน เพื่อศึกษาปัญหาและก็มีข้อเสนอแนะมาตรการ แนวทางในการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชน รวมทั้งการแก้ไขปรับปรุงกฎหมายและระเบียบต่างๆเพื่อให้สอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชนรวม ยี่สิบสี่ เรื่อง เช่น การปรับปรุงกฎหมายส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการควบคุมตัวผู้ต้องหาคดียาเสพติดเพื่อสืบสวนสอบสวนตามกฎหมายวิธีพิจารณาคดียาเสพติด และการจัดการมลภาวะอากาศในภาคเหนือตอนบนเป็นต้นนะครับ ด้านการจัดทำรายงานผลการประเมินสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนของประเทศนะครับ กสม.ได้ติดตามเหตุการณ์สิทธิมนุษยชนที่สำคัญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การดำเนินงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ทำเป็นรายงานเสนอ ซึ่งเมื่อสักครู่ท่านประธานกสม.ก็ได้นำเสนอที่ประชุม แล้วก็ที่ประชุมก็ได้พิจารณากัน ในวาระที่ผ่านมาแล้วนะครับ ด้านการสร้างเสริมทุกภาคส่วนของสังคมให้ตระหนักถึงความสำคัญของสิทธิมนุษยชน กสม.ได้ดำเนินการเป็นการเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจเรื่องสิทธิมนุษยชน ให้กับสังคมในวงกว้าง และก็กลุ่มเป้าหมายต่างๆ ผ่านการสื่อสารสาธารณะในวงกว้างนะครับ ทั้งทางวิทยุโทรทัศน์ โซเชียลมีเดีย หรือสื่อสังคมออนไลน์นะครับ รวมถึงการออกแถลงการณ์กรณีมีเหตุการณ์สำคัญ การแถลงข่าวประจำสัปดาห์ นอกจากนี้ยังได้จัดทำเนื้อหาการเรียนรู้ด้านสิทธิมนุษยชน สำหรับนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้การอบรมด้านสิทธิมนุษยชน สำหรับกลุ่มเป้าหมายโดยเฉพาะแล้วก็ สร้างความตระหนักด้านสิทธิมนุษยชนเชิงประเด็นด้วยครับ ด้านการสร้างเสริมความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายนะครับกสม.ได้ทำงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน ภาคประชาสังคมและชุมชนเพื่อส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนเช่น การจัดงานสมัชชาสิทธิมนุษยชนเพื่อเป็นเวทีประสานความร่วมมือกับเครือข่าย การพัฒนาความร่วมมือกับสอบต.เครือข่ายสตรีตลอดจนผู้นำและนักวิชาการศาสนาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ และการพัฒนาความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาเพื่อเผยแพร่สิทธิมนุษยชนสู่ชุมชนนะครับ โครงการนำร่องก็ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ Human Rights City นอกจากนี้ครับกสม.ยังมีความร่วมมือกับสถาบันสิทธิมนุษยชนในประเทศต่างๆและก็องค์การระหว่างประเทศเช่นสหประชาชาตินะครับ กล่าวได้ว่าการทำงานในปีที่ผ่านมานะครับภาพรวมก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีอย่างไรก็ตามนะครับกสม.ก็มีข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการปรับปรุงแก้ไขหน้าที่และอำนาจของกสม.เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและก็เพื่อให้กสม.สามารถปฏิบัติหน้าที่ ได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็ช่วยเหลือประชาชนได้ดียิ่งยิ่งขึ้นในสองประเด็นด้วยกันซึ่งก็เป็นสองประเด็นที่กสม.เคยเสนอแนะมาก่อนหน้านี้และเมื่อสักครู่คุณหมอเจต ศิระธรานนท์ก็ได้กรุณาพูดถึงประเด็นเรื่อง หน้าที่และอำนาจในการไกล่เกลี่ยเพื่อระงับข้อพิพาทและแก้ไขปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับว่าถ้ากสม.มีบทบาทหน้าที่นี้ก็จะทำให้เราสามารถ ช่วยเหลือประชาชนได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นหน้าที่ในการชี้แจงและก็รายงานข้อเท็จจริงที่ถูกต้องโดยไม่ชักช้าประเด็นนี้ก็อาจจะทำให้ ภาคีระหว่างประเทศหรือว่าภาคีภาคประชาสังคม บางส่วนนะครับ ก็เห็นว่าไม่สอดคล้องกับการทำหน้าที่ของสถาบันสิทธิมนุษยชนตามหลักการปารีสนะครับซึ่งเรื่องนี้เราก็ได้รับข้อแนะนำว่า ควรจะให้แก้ไขแล้วก็ให้เป็นหน้าที่ของทางภาครัฐส่วนทางกสม.เองก็ทำหน้าที่ในการตรวจสอบ คู่ขนานกันไปอยู่แล้วครับก็ขออนุญาตนำเรียน รายงานการปฏิบัติงานของกสม.แล้วก็ ทางท่านประธานผมแล้วก็กสม.รวมทั้งผู้บริหารก็พร้อมที่จะตอบข้อซักถามที่อาจจะมีเพิ่มเติมครับขอบพระคุณครับ